สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนที่ติดตามช่อง มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel สวัสดีทุกท่านที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนะคะ คลิปนี้อยากจะแจ้งเตือนผู้หญิงไทยเรานะคะ ที่อยู่ในประเทศไทยละแวกบางบอนนะคะ มันมีเด็กผู้ชายวัยรุ่นของพม่านะคะ ที่ออกมาพูดไลฟ์สด แล้วก็พูดในหน้าสื่อนี่แหละค่ะ ในช่องของตัวเองนี่แหละ ออกมาชักชวนวัยรุ่นพม่านะคะ ให้ไปทำไม่ดีไม่ร้ายกับผู้หญิงนะผู้หญิงไทยเราด้วยนะคะเนาะอันนี้คนไทยเราก็ต้องระวังนะคะ มันมีการพูดแบบนี้ออกมาเนาะก็อยากให้คนไทยเราระวังกันระวังตัวกัน โดยเฉพาะผู้หญิงนะคะเนาะเพราะว่ามันตอนนี้ก็คือมันมีเรื่องมากมายกำลังเกิดในประเทศไทยเราอะเกี่ยวกับพวกแรงงานที่ออกมาประท้วง ออกมาป่วนออกมาชุมนุม ออกมานัดหมายกันเต็มไปหมดนะคะ แล้วก็มีขบวนขับรถมอเตอร์ไซค์ถือธงป้ายของเขมรวุ่นในประเทศไทยนั่นแหละค่ะเนาะตอนตอนนี้นะคะ ก็คือไม่รู้เขาจะแสดงอะไรของเขาเนี่ยแหละค่ะ ก็คือคงจะอยากประกาศให้คนไทยเรารู้แล้วมั้งว่า เนี่ยเขามาอยู่ที่นี่นาน เขาสามารถทำอะไรก็ได้ในผืนแผ่นดินไทยประมาณนั้นหรือเปล่านะคะ ในในส่วนนี้เนาะอันนี้เราก็ไม่รู้ความคิดของเขานะคะ แต่คนพม่าที่เป็นเด็กวัยรุ่นคนนี้เนี่ยออกมาพูดนะนะคะ ก็คือเป็นพม่าชนเผ่าหนึ่งอะค่ะเนาะชนเผ่ากะเหรี่ยงหนึ่งนะที่ออกมาพูดนะคะ แล้วมันมีการแปลแปลคำพูดของเขาออกมานะคะว่าเขาชวนเพื่อนๆวัยรุ่นของเขาอะที่เป็นวัยรุ่นนะคะ ชาวพม่านะให้ไปทำไม่ดีไม่ร้ายกับผู้หญิงไทยนะคะ คนไทยเราคงรู้นะคะว่าหมายถึงอะไรเนาะอันนี้ก็อยากให้คนไทยระวังแล้วเด็กวัยรุ่นเหล่านี้ก็อยู่แถวละแวกบางบอนนะคะ ทุกคนก็อยากให้คนแถวละแวกนั้นเนาะหรือคนไทยทั่วทั่วไปนี่แหละค่ะให้ให้ระวังนะคะในส่วนนี้เนาะเพราะเราได้เห็นพฤติกรรมแบบนี้ออกมา เหมือนจะข่มขู่หรือพูด ชักชวนคนอื่นน่ะมาทำอะไรในประเทศไทยเราในในด้านผิดกฎหมายด้วยนะคะ ทุกคนเนาะอันนี้ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังมาเตือนมาพูดถึงพี่น้องไทยเราทุกคนเนาะที่อยู่ในส่วนนี้นะคะ อันนี้เรื่องนี้ก็ผ่านไปนะคะ ก็อยากให้รัฐบาลไทยหน่วยงานเราเนี่ย คนที่เป็นหน่วยงานเป็นตมเป็นผู้ใช้แรงงานเนี่ย เมื่อมีคำพูดแบบนี้ออกมาแล้ว มันเป็นการข่มขู่ผู้หญิงไทยเราหรือเปล่าข่มขู่ให้กลัวในสิ่งที่เขาพูด หากวันหนึ่งเขาไปกระทำตามที่เขาพูดนะมันเป็นภัยต่อสังคมเรานะคะ เป็นภัยต่อสังคมไทย เป็นภัยต่อผู้หญิงไทยทุกคนนะคะ ถ้าคำพูดแบบนี้เนี่ยพูดออกและทำจริงนะหน่วยงานรัฐหรือว่าตมและก็ หน่วยงานแรงงานน่ะก็ควรจะตรวจสอบเรื่องเรื่องเหล่านี้ที่เกิดขึ้นตามโลกโซเชียลนี้แหละค่ะเนาะ เพราะการกระทำ ปลุกปั่นชักชวนให้คนออกไปทำผิดกฎหมายเนี่ยมัน มันไม่น่าจะเกิดขึ้นในประเทศไทยเรานะคะเนาะก็อยากให้หน่วยงาน หรือหน่วยความมั่นคงนั่นแหละค่ะดูแลในส่วนนี้ด้วยเนาะเพราะตอนนี้สารพัดเลยนะคะ ทำเหมือนกับ อยู่ในประเทศของเขาเลยอะ แล้วเรามาพูดถึง ไอ้รถมอเตอร์ไซค์ของเขมรนั่นแหละค่ะที่ขับรถ แล้วก็มีการชูธง ประเทศของเขาในประเทศไทยเรานี้แหละค่ะก็ขับรถ มอเตอร์ไซค์เป็นกลุ่มเนาะ ตามปกติแล้วในกฎหมายประเทศไทยเราเนี่ย เมื่อแรงงานพม่าหรือแรงงานต่างด้าวไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็แล้วแต่กัมพูชา ลาวเวียด เวียดนามหรือ ทุกๆประเทศน่ะเข้ามาอยู่ในประเทศไทยแล้ว เขาเรียกอะไร สามารถขับขี่รถ จักรยานยนต์ อันนี้อันนี้ก็คือเป็นส่วนตัวเขาแล้วมั้งเนาะก็คงอันนี้เราก็ไม่รู้กฎหมายอันนี้แต่ว่าถ้าไปรับจ้าง ไปเป็นแรงงานไปใช้แรงงาน ข้อห้ามของคน ที่ใช้แรงงานก็คือห้ามขับรถไม่ว่าจะรับส่งใดๆทั้งสิ้น นะคะก็จะไม่มีโอกาสได้ทำงานในส่วนนั้นเพราะมันเป็นข้อห้ามว่าคนต่างด้าว ที่เข้ามาทำงานหรือแรงงานข้ามชาตินี่แหละค่ะที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยเนี่ย จะไม่มีสิทธิ์ได้อนุญาตให้ขับรถ รับส่งไม่ว่าจะรับส่งสินค้ารับส่งของรับส่งคนงานรับส่งอะไรก็แล้วแต่จะไม่มีสิทธิ์ได้ในส่วนนั้นนะคะคือจะไม่ได้งานในส่วนนั้นไปทำนะคะเนาะ อันนี้ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังว่า แล้วเขาขับรถ มอไซค์อ่ะ เป็นแถวยาวเนี่ย และชูป้ายประเทศเขมรน่ะในประเทศไทยด้วยอ่ะ มันทำได้หรือเปล่าความมั่นคงหรือ หน่วยงานรัฐบาลเนี่ยต้องตรวจสอบเนาะนะคะใครที่มีส่วนรับผิดชอบนี่แหละค่ะหรือว่าคนไทยเราเนี่ย รู้เห็นเหตุการณ์แบบนี้ก็ต้องแจ้งหน่วยงานทางรัฐของเรานั่นแหละค่ะว่าแบบนี้แบบนี้ มันสามารถทำได้ไหมมันจะเป็นภัยความมั่นคงในประเทศเราไหม อย่าลืมนะคะมันมีบางอย่างเกิดขึ้นให้เราเห็นแล้วไปปักธงที่ นะคะ เขาลูกหนึ่งอะ แต่ทางการไทยไม่แย้งไป อันนั้นมันเป็น ไอ้ตาเมือนทมหรืออะไรไม่จำไม่ได้นะมันข่าวนานแล้วแม่เลิฟเจก็ลืมเนาะ ที่ตอนนั้นมีประเด็นพิพาทกันอยู่นะ พอเขาไปปักธงแล้ว หน่วยงานรัฐบาลไทยเราไม่โต้แย้งเขา เขาก็เลยได้ไปเป็นของเขานะเห็นไหมคะ เนี่ยเพราะว่าไปสู้ในศาลโลก เขาก็แย้งมาว่าตอนที่เขาปักธงอ่ะ ทำไม หน่วยงานรัฐบาลไทยเราไม่โต้แย้งล่ะ เราไปแพ้เขาตรงนั้นเห็นไหม เพราะเขาปักธงแต่ไทยไม่ทำอะไรเลย แล้วตอนนี้น่ะ ถือธงประเทศเขารอบประเทศไทยอยู่ในประเทศไทยเนี่ย หน่วยงานความมั่นคงหรือรัฐบาลหน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบตรงนี้ก็ต้องไปดูแลนะคะ ดูแลตรงนี้ว่ากฎหมายบ้านเมืองเราให้สิทธิ์เยอะขนาดนั้นหรือเปล่าเนาะ คือ มายเลิฟเจไม่ได้รังเกียจใครหรอกค่ะ แต่ว่าเราห่วงความปลอดภัยความมั่นคงคนในประเทศไทยเรา แล้วก็ความมั่นคงของประเทศไทยนี่แหละค่ะ เนาะเราไม่อยากเห็นประเทศไทยเราไปเหมือนประเทศอื่นๆ ทั่วโลกใบนี้ที่กำลังวุ่นวายกำลังมีปัญหาสารพัดปัญหาเลยรุมเร้านะไหนจะค่าเงิน ไหนจะบริหารประเทศล่ม ไม่อยากให้ไทยเราประเทศไทยเราหรือคนไทยเราเดือดร้อนอย่างประเทศอื่นๆ ที่เราเห็นข่าวมากมายเหลือเกินนะคะ บางประเทศนี้เนาะอาหารการกินก็แทบไม่มีน้ำมงน้ำมันน้ำไฟฟ้าอะไร แทบไม่มีจะใช้กันแล้วอะทุกคนต่างเดือดร้อนกันเห็นไหมอู้ถ้าอยากอยากให้คนไทยหันไปดูรอบโลกค่ะ เราคนไทยเราต้องช่วยกันปกปักรักษาประเทศของเรานะคะ ไม่อยากยิ่งนะคะ รัฐบาลชุดไหนที่เข้าไปบริหารประเทศเนี่ย เราต้องคอยหมั่นดูว่าทำอะไรบ้างหรือเปล่า เกี่ยวกับการที่ทำให้ประเทศไทยเราจะเสียเปรียบบางสิ่งบางอย่างเนี่ย เราต้องดูนะคะเนาะเพราะเราไม่อยากให้ประเทศเราเหมือนหลายๆประเทศนะคะ ที่ถูกหนุนหลังแล้วก็ทำให้ประเทศตัวเองพังหรือล่มนั่นแหละค่ะ ล่มสลายไปนั่นแหละ เพราะบริหารประเทศไม่ซื่อสัตย์นั่นแหละค่ะ ความไม่ซื่อสัตย์ความเห็นผลประโยชน์ส่วนตัวมาก่อนคนอื่น พอประเทศชาติไปไปไม่ได้ล่มจม หอบทรัพย์สมบัติที่ได้จากการกระทำที่ผิดกฎหมายนะข้ามประเทศไปเสวยสุขที่อื่นนั่นแหละค่ะ เราไม่อยากเห็นประเทศเราเป็นแบบนั้นเนาะคนไทยเราต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตานะคะ คลิปนี้ประมาณนี้แล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ